สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ เราก็ได้มา รีวิวนะครับ ตู้น็อกดาวน์นะครับเนาะขนาด3x6 สีเทานะครับ ผู้ใดสนใจนะครับนำไปใช้งานนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเนี่ย เป็น ตู้ขนาด3x6 นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแนวยาวนะครับเป็นด้านยาวเนาะด้าน3เมตรนะครับ จะมีหน้าต่าง2บานนะครับหน้าต่างบานเลื่อน2บานแล้วก็ บานสวิง1บานนะครับแล้วก็ช่องแสง นะครับ2ช่องนะครับผม กระเบื้องด้านหน้าก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับกันน้ำนะครับเนาะ ปูกระเบื้องเซรามิกกันน้ำนะครับ ภายในนะครับก็ภายในก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิก ขนาด60x60 นะครับสีขาวนะครับผม ภายในก็จะเป็นสีขาวเนาะ เขาจะมีตู้คอน sumer ก็จะมีระบบไฟนะครับระบบไฟภายในก็มี2หลอดนะครับนี่ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับนี่ตัวนี้เปิดด้านในนะครับ ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟมีให้2จุดนะครับอยู่ฝั่งข้างหลังนะครับผมเนาะ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อนนะครับ เลื่อนได้นะครับ UPVC นะครับขนาด1เมตรคูณ1เมตรนะครับ นะ ใช้งานได้ หลากหลายนะครับเอาไปอยู่ ซื่อๆก็ได้หรือว่าจะเอาไปเฮ็ดธุรกิจก็ได้นะครับเป็นร้านเสริมสวยร้านตัดผมนะครับ หรือว่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับหรือว่าจะเอาเป็นออฟฟิศสำนักงานนะครับรองรับลูกค้าเนาะ ก็ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เลย งานสีนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บานกระทุ้งแบบวินเทจนะครับบานสวิงแบบวินเทจหน่อยนะครับเนาะ เปิดรับลมได้นะครับ3บานนะครับผมนี่ ระบบไฟผม test เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับอยากเห็นของจริงนะครับก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับที่พัทยานะครับตั้งอยู่ถนน36ฝั่งขาเข้าระยองนะครับอยู่เยื้องกับสนามพีระเซอร์กิตนะครับ นี่ ตกแต่งภายในด้วย ไม้นะครับด้วยไม้เนาะลายไม้ถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้นะครับหรือว่า เบิ่งแล้วมันโอเคตอบโจทย์กับงานนะครับก็ เข้ามาเบิ่งของจริงก่อนนะครับก่อนจะยกนะครับผม มีบริการรถขนส่งทั่วประเทศนะครับเนาะ ใบนี้นะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็คือ ชลบุรี ระยอง ขนส่งฟรีนะครับ ขนส่งฟรี ผู้ใดสนใจนะครับ เข้ามาดูผลงานจริงได้เลยนะ งานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เราก็จะมีกันกระแทก ประตูกันกระแทกนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้เนาะ ประตูตัวนี้จะเปิดเข้าในนะครับนะ สนใจเข้ามาเบิ่งได้เลยนะครับผม ล็อกนะครับ นะ ล็อกภายในนะครับผม กุญแจล็อกภายนอกเรียบร้อยนะครับ ตัวเดียวจบเลยนะครับ ไปไสมาไสก็ล็อกไว้นะครับ เอาออกมาสิจ๊ะ นะ ออกมานะครับ ล็อกแล้วก็เปิดบ่ได้เด้ <laughs> ล็อกแล้วเปิดบ่ได้เด้ เห็นบ่ล่ะ กดล็อกนะครับ ก็เรียบร้อยนะ นี่สวิตช์ปิดเปิดไฟด้านนอกนะครับ มีปลั๊กให้พร้อมนะครับ เพื่อนั่งกินกาแฟทำงานนะครับ เบิ่งคงเบิ่งคอมนะครับ หรือสิเอาไปเฮ็ดออฟฟิศส่วนตัวนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่มักนะครับผม เอาง่ายๆว่าใบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใดมักโทนสีนี้อยู่แล้วก็แบบดูแล้วโอเค มาดูของแท้ได้เลยนะครับผม ค่าตัวน้องอยู่ที่ 89 ใบเทานะครับ 89 ใบเทา โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานทาง Facebook ทาง YouTube ด้วยนะครับผมนะ ติดตามได้หลายช่องทางอยู่นะครับ YouTube ก็พิมพ์เข้าไปเลยฮะ ห.จ.ก. สุทินคอนเทนเนอร์นะครับ เข้าไปเบิ่งผลงานได้เลยนะครับผม มีหลากหลายนะครับ มีหลายแบบนะ มีร้านผลิตเฮากะชัดเจนนะครับ ชัดเจน โอเคครับผม จังใดกะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ